ปักสปอยขอเสนอตัวอย่างโลกอันสมบูรณ์แบบตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัวอย่างนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ก่อนจะได้ดูตัวเต็มกันในพรุ่งนี้นะครับ ในจังหวะที่ซือหาวเนี่ยเข้าสู่โลกแห่งจิตและเตรียมตัวจะเข้าสู่ทางทดสอบที่มันมีให้เลือกในแต่ละทางนะครับจังหวะนั้นเนี่ยก็เจอกับคนกลุ่มหนึ่งที่ทำตัวเหมือนเป็นผู้พิทักษ์โดยคนกลุ่มนี้เนี่ยเขามาจากสำนักปีศาจมังกรหญิงสาวคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าเจ้าและพวกเจ้าทั้งหมดเนี่ย ใส่หัวไปให้หมดเลยพวกเจ้าเนี่ยมันพวกเลือดบาปถอยออกไปอย่าแซงขึ้นหน้าปล่อยให้คนอื่นเนี่ยขึ้นมาก่อนหญิงสาวคนนี้เนี่ยดูถูกเลือดบาปอย่างมากโดยการปฏิบัติกับเลือดบาปในทำนองว่าเหมือนเป็นทาสเหมือนเป็นนักโทษอาชญากรไม่ให้สิทธิเสมอกว่าคนอื่นเขา ซือหาวพอเห็นแบบนี้ก็สนุกสิซือหาวก็ได้เดินเข้าไปเลยโดยหญิงปากแจ๋วเนี่ยบอกว่าเจ้าอะรอก่อนซือหาวหันกลับมาบอกว่าถ้าเขาจะเดินแล้วจะทำไมถ้าเขาจะเข้าแล้วใครจะขวาง หลังจากนั้นครับทางด้านชายชุดแดงคนหนึ่งเนี่ยก็นำกระจกออกมาเพื่อดูว่าซือหาวเนี่ยเป็นใครกันแน่พอคนพบว่าซือหาวก็คือทายาทเลือดบาปที่มีเลือดบาปเจิดจรัสคนนั้นตอนนี้ครับพวกเขารู้แล้วว่ามันน่าจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากว่าซือหาวกำลังจะกำจัดพวกเขาทิ้ง จังหวะนั้นเองเนี่ยทางด้านของหญิงปากแจ๋วที่มาจากสำนักปีศาจมังกรและก็ชายที่มาจากถ้ำเมคาเพลิงก็ทำการต่อสู้กับทางด้านซือหาวแต่สุดท้ายก็ทำอะไรซือหาวไม่ได้และโดนซือหาวกำจัดไปในที่สุดหลังจากซือหาวกำจัดพวกเขาไปแล้วเนี่ยเหล่าบรรดาคนแคว้นบาปก็รู้สึกดีใจมากเลยว่าเฮ้ยในที่สุดพวกเขาเนี่ยก็สามารถที่จะระบายความคับแค้นใจที่ได้จากคนเหล่านี้เสียทีตอนนี้พวกเขาโห่ร้องมากเหมือนกับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่มันแปลกไปกว่านั้นก็คือการที่ซือหาวของเราเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ปีนบันไดขึ้นไปเฉยๆหลังจากนั้นไม่นานตัวซือหาวก็เลยทำการครับไปยังเส้นทางอื่นที่มีการผ่านด่านทดสอบแบบนี้เหมือนกันเส้นทางอื่นเนี่ยก็เป็นสภาพแบบนี้เลยมีคนขัดขวางทายาทเลือดบาปเอาไว้โดยพวกเขาบอกว่าเขาทำแบบนี้กันมานานแล้วแต่ไม่เคยเจอครั้งไหนที่มันวุ่นวายได้แบบนี้แล้วมีคนกล้าทำร้ายพวกเขาอย่างซือหาวตอนนี้ครับซือหาวก็เลยเริ่มกำจัดพวกเขาไปทีละทางทีละทางหลายคนพอเห็นซือหาวเนี่ยก็รู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยเส้นทางอื่นก็น่าจะไม่รอดเหมือนกัน พอซือหาวมายังบริเวณที่แห่งหนึ่งเนี่ยตอนนี้เขาต้องเจอกับเหล่าบรรดาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งขึ้นมาคนพวกนี้เนี่ยแต่งกายด้วยชุดขาวครับเหมือนจะเป็นพวกขี้ข้าใครบางคนในนั้นเนี่ยก็มีคนตะโกนว่าราชันหกสมัยเจ้าชีวิตเจ้าแน่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้แม้สวรรค์ก็ช่วยเจ้าไม่ได้ คนอย่างพวกเจ้าเนี่ยหรือจะฆ่าข้าได้ซือหาวเนี่ยตอบกลับไป ฝีมือเยี่ยงราชันหกสมัยประทานความตายให้เขาแน่นอนมีคนพูดไหมครับ ราชันหกสมัยคิดว่าตัวเองเป็นใครอยากตายข้าจะสนองให้ให้มันจบที่หกสมัยเนี่ยแหละ เจ้ากล้าดูถูกราชันหกสมัยเจ้ามันสมควรตาย หลายคนเนี่ยโมโหขึ้นมาเพราะพวกเขาเนี่ยบูชาราชันหกสมัยว่าเป็นคนที่มีความสามารถ เขากลับมากี่ครั้งเนี่ยเขาก็จะครองความเป็นใหญ่เกือบทุกครั้งเลย สหายทั้งหลายมากันพอดีเรามาสังหารเขาพร้อมกันเถิด ไม่เป็นไรพวกเราเนี่ยรับคำสั่งจากราชันหกสมัยมามาพร้อมกับอาวุธสังหารเขา ข้ารับใช้ทั้งหกคนยังกล้ากำเริบเสิร์ฟสารต่อหน้าข้าซือหาวก็ด่ากลับไป เจ้าว่าใครเป็นข้ารับใช้กัน หากไม่ใช่ทาสเนี่ยจะฟังคำสั่งผู้อื่นทำไมล่ะซือหาวก็ตอบกลับไปแบบหน้าเย็นๆในจังหวะนี้เองเนี่ยหนึ่งในชายชุดขาวคนนั้นก็ได้ใช้อาวุธที่ได้ประทานมาจากทางด้านหลินชวนแต่อาวุธนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรซือหาวได้ซือหาวก็ได้ตอบกลับไปว่ามีปัญญาแค่นี้เนี่ยยังกล้าสังหารข้าช่างน่าหัวเราะ ไม่นานหลังจากนั้นครับทางด้านอาวุธที่เหมือนจะงอยปากปลดปล่อยเปลวเพลิงที่เหมือนกับหงออกมา แข็งแกร่งนักร้ายกาจกว่ามือดีอันดับหนึ่งของเผ่าเมคาเพลิงเสียอีกกระดูกอะไรกันทุกคนเนี่ยสงสัยขึ้นมา ข้ารู้แล้วนี่เป็นทายาทหงไฟที่ราชันหกสมัยเคยสังหารหญิงผู้สูงส่งของเผ่าพันธุ์นกกระจอกเมคาเพลิงไงล่ะ หลังจากซือหาวใช้ดอกบัวเพลิงเนี่ยต้านการโจมตีจากหงไฟเอาไว้ได้แล้วหลังจากนั้นครับหลายคนก็รู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยทั้งหกคนนั้นใช้อาวุธอะไรกันมันคือกำไรสูงสุดหกภพนั่นหรือ ลือกันว่าเนี่ยมันเป็นอาวุธที่น่ากลัวมากแต่หลายคนก็บอกว่ามันน่าจะไม่ใช่แต่เป็นสิ่งของที่มีความคล้ายคลึงกันจากนั้นหนึ่งในชายทั้งหกเนี่ยก็เปิดกระปุกอีกรอบหนึ่งรอบนี้มีเกล็ดสีฟ้ามาพร้อมกับภาพดวงตา นี่เป็นไข่มุกที่หลอมมาจากพลังธรรมของสัตว์ทะเลเป็นผู้กล้าโบราณเลื่องชื่อที่ถูกราชันหกสมัยสังหารไปเมื่อก่อนหน้านั้น หลายคนก็พูดขึ้นมาว่าสมก็เป็นราชันหกสมัยไม่ปรากฏกายแต่ฝีมือถึงเพียงนี้ทายาทเลือดบาปเนี่ยไม่น่ารอดแล้วนะ คนทั้งหกพอเห็นได้เปรียบเนี่ยพวกเขาก็นำชิ้นส่วนของสัตว์อสูรนะครับทั้งหกเนี่ยออกมาหลังจากนั้นก็ทำการหล่อหลอมให้กลายเป็นกำไรโดยการนะครับใช้พลังของพวกเขา นี่มันกำไรสูงสุดหกภพของหนิงชวนแต่เป็นของเลียนแบบทั้งยังรวมจิตสังหารเป็นผลจากการติดสอยห้อยตามเขามานานหลายปีเทพสวรรค์คนหนึ่งพูดขึ้น ฮ่าฮ่าหนิงชวนเป็นคนเลิศล้ำจริงๆไม่ลงมือเองมอบกำไรหนึ่งเส้นหมายสังหารทายาทเลือดบาปเหนือธรรมชาติอย่างแท้จริงอย่าง เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วย ตอนนี้เนี่ยเจ้าตายเสียเถิดราชันหกสมัยต้องการชีวิตเจ้าแม้แต่สวรรค์ก็ไม่ปาณีเจ้าแล้ว แต่ในจังหวะที่กำไรเนี่ยโจมตีใส่ซือหาวแต่กำไรนี้ไม่สามารถทำอะไรซือหาวได้ไม่ว่าจะเป็นวิชาหรือตัวกำไรเองอะไรกันซือหาวพอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยทำการฉีกกระชากกำไลนั้น เขากระชากอาวุธของราชันหกสมัยจนขาดสะบั้นเจ้าชายทั้งหกที่แต่งกายด้วยชุดขาวได้ตกใจกับสิ่งที่เห็นพอเห็นว่าอาวุธถูกทำลายปุ๊บพวกเขาก็เตรียมตัวจะหนีแล้ว แต่ซือหาวไม่เคยปล่อยให้ศัตรูนั้นหนีรอดไปได้ เขาทำการเนี่ยฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นั่น จากนั้นจังไวป่าเกตรวมไปถึงเขี้ยวสัตว์ป่ามากมายเนี่ย ก็หล่นล่วงลงมาฮึ ซือหาวนั้นไม่ได้สนใจมากนัก ไม่นานเขาก็เข้าใจว่าทำไมกำไรลึกลับเส้นนี้ถึงสะสมกลิ่นอายที่น่ากลัวไว้ เขาได้พูดว่าไสหัวไปซะ เมื่อเข้าสู่เซียนโบราณข้าจะทำลายเจ้าให้ย่อยยับ ท่าทีจังไว้ปากเรานั้นเนี่ยพอเห็นภาพนั้นก็ทำการหนีกันไป ไม่เพียงผู้สูงศักดิ์หลายแสนคนแม้แต่เทพเจ้าแท้จริง ไม่มีใครคิดเลยว่าทางด้านซือหาวคนนี้จะประกาศว่าจะสังหารหนิงชวนในเซียนโบราณ ภพนี้เซียนโบราณเป็นโลกของคนวิปริตอย่างแท้จริง แม้แต่ทายาทเลือดบาปยังเหนือชั้น สุดท้ายก็ต้องดับสูญเมื่อเข้าสู่เซียนโบราณข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะหลุดพ้นอย่างไร เทพเจ้านั้นพูดขึ้น กีบดอกไม้เซียนจะปรากฏ จะเห็นแจ้งแก่ตา เจ้าจะสำแดงเดชหรือสิโรราบใต้เท้าผู้อื่นกันนะ หลายคนเนี่ยอยากเห็นแล้ว หญิงสาวคนหนึ่งปรากฏกายนอกสนามรบ โบกมือทีหนึ่งกำไรก็กลายเป็นลำแสง ถูกนางเนี่ยประคองเอาไว้ ฟุ่มเฟือยจริงๆ ซื้อหาพอเห็นแบบนี้ก็พูดขึ้นมา เนื่องจากตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่าการทำแบบนี้มันฟุ่มเฟือยจริงๆ ทำไมไม่มาได้ตนเองให้มันจบๆไปล่ะ จะได้ต่อสู้ให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย ผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ ที่จริงแล้วเนื้อหามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากหรอก ซื้อหาวเนี่ยเข้าสู่โลกแห่งจิต เพื่อทำการทดสอบนะตามเส้นทางที่มีอยู่ทั้งหมด แปด เส้นทาง หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ พอไปถึงเนี่ยซื้อหาวก็ได้พบว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งครับกำลังทำการกดขี่ทายาทเลือดบาปอยู่ ก็คือไอ้พวกสำนักปีศาจมังกร ไอ้พวกถ้ำเมคาเพลิงอะไรพวกนั้นแหละ พอเห็นแบบนี้เนี่ยซื้อหาวเองก็อดไม่ได้ เพราะเนื่องจากพวกเขาไม่ใช่เลือดบาป เลือดบาปเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้จริงๆ มันเป็นเพียงแค่คำบอกเล่าจากคนเก่าแก่ ซื้อหาวพอเห็นแบบนั้นครับก็เลยกำจัดคนเหล่านั้น หลังจากกำจัดเส้นทางแรกเขาก็กระโดดไปเส้นทางหนึ่ง แล้วก็ไปยังอีกเส้นทางหนึ่ง จนสุดท้ายเนี่ยก็ไปเจอกับคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งคนผู้นี้เนี่ยเป็นเหมือนกับขี้ข้าของหนิงชวน พวกเขานำอาวุธของหนิงชวนมาเพื่อทำการสังหารซือหาว แต่ไม่คิดว่าซือหาวจะแข็งแกร่งขนาดนั้นครับ ขนาดอาวุธของหนิงชวนยังทำอะไรซือหาวไม่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยซือหาวก็กำจัดพวกเขาไปครับ เราก็ทิ้งเจ้าเศษกระดูกนะครับ หรือว่าอาวุธพวกนี้เนี่ยให้กลับสู่เจ้าของเหมือนกัน โดยที่บอกว่าจะไปทำลายเนี่ยตอนอยู่ในสงครามเซียนแล้วกัน ถึงตอนนั้นค่อยว่ากัน แน่นอนครับ หลายคนเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าในสงครามครั้งสุดท้ายนี้เนี่ยทางซือหาวเองจะแข็งแกร่งขนาดไหน หรือว่าใครจะรอดออกมาในตอนสุดท้ายกันแน่ นี่ก็คือบทสรุปในช่วงนี้นะครับผม